ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ จากที่เคยสอนการหาวงจรไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการต่อนะครับ เราได้ลงขดลวด ขดสตาร์ท ขด run เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น หัวหางหรือว่าต้นปลายที่เคยบอก เมื่อตอน สอนหาวงจรนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสอนการต่อนะครับ เวลาเราลงเสร็จแล้วเราก็จะมีชุด run สองชุด ชุดสตาร์ทสองชุดนะครับ อย่างที่ ลงคลิปไปชุดก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแยก ต้นแยกปลายมันนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าแยกหัวมีหัวมีหางนะครับ อันนี้เราก็สังเกตดูนะครับ เราก็สังเกตดูไอ้ตัว อยู่ซ้ายมือขวามือใช่ไหม ขวามือเราจะกำหนด เนี่ยนะครับ ของชุด run นะครับ เวลาเรากั้น เอากระดาษกั้นระหว่าง run กับสตาร์ทเนี่ยครับเราก็ต้องกั้นให้หมดนะครับเนี่ยครับ กระดาษตัวนี้นะครับ นะครับ เวลากั้น ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นต้นปลายของขดสตาร์ท ฝั่งนี้ก็เป็นต้นปลายของขดสตาร์ทนะครับ หนึ่งขดเอ่อหนึ่งชุด จะมีหัวกับหางนะครับ นี่ครับ ของ สตาร์ทเหมือนกันครับ run ก็จะมี เหลือออกมาอย่างนี้ เวลาเรากั้น กั้นระหว่างขดลวด run กับสตาร์ท พยายามนะครับกั้นให้หมดไม่งั้นก็หา ไม้ที่เราใช้ กรีดลวดเนี่ยครับ แยกออกมา เวลาเราเสียบกระดาษลงไปมันจะ ได้ไม่มีเส้นที่ว่าเกินขึ้นมานะครับ